หลังจากที่บรรยากาศการอภิปรายงบเมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะคะ พอมาวันนี้ก็มีเหตุให้ต้องประท้วงวุ่นเลยจ้า ประท้วงเรื่องอะไรมาดูกันนะคะทุกคน คือช่วงสายๆประมาณ 10 นาฬิกากว่าๆฝ่าๆนะคะ คุณสุณัฐชาโล่สถาพรพิพิธค่ะ สสตรังประชาธิปัตย์กำลังอภิปรายอยู่เนี่ยนะคะ ได้มีการนำสไลด์เสนอภาพนายกเศรษฐาที่ใส่ชุดสีแดง ซึ่งสวมในงานเลี้ยงปีใหม่ที่ทำเนียบรัฐบาลก็คือภาพนี้นะคะ แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบจ้ะ กับภาพของน้ำท่วมที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ก็จะเป็นภาพที่เหมือนแบบประชาชนนั่งอยู่บนหลังคาท่ามกลางน้ำท่วมอะไรประมาณนี้ ก็เลยทำให้คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองผ่าน รองประธานสภาคนที่2ที่ทำหน้าที่เป็นประธานอยู่ในขณะนั้นเนี่ยก็ เบรกการอภิปรายของคุณสุณัฐชา แล้วก็ถามเลยจ้ะว่า ภาพนี้ได้อนุญาตแล้วเหรอ จริงๆเขาไม่ใช้คำนี้ ภาพนี้ได้อนุญาตแล้วหรือไม่ คือก็ไม่รู้ว่าใช้คำว่ายังไงเนาะ แต่ประมาณนี้แหละนะคะทุกคน ทีนี้ คุณโรมนะ ก็ลุกขึ้นประท้วงว่า ขอประท้วงประธานที่ควบคุมการประชุมไม่เป็นกลาง แต่การที่คุณพิเชษฐ์เบรกกลางที่ประชุม และการตรวจสไลด์เป็นอำนาจของประธานอยู่แล้ว หากมีความผิดพลาดทางเทคนิคอะไรเนี่ยควรไปทำหลังที่เขาได้อภิปรายไปแล้ว ซึ่งการที่เบรกเขากลางอากาศแบบนี้มันไม่ดี อยากให้ประธานเนี่ยใช้อำนาจด้วยความเป็นกลาง ไม่เช่นนั้นจะมีข้อครหาว่าประธานทำหน้าที่ไม่เป็นกลาง และควบคุมการประชุมไม่มีประสิทธิภาพ ทำให้คุณพิเชษฐ์ก็เลยบอกว่าเจ้าหน้าที่เพิ่งส่งเอกสารมาให้ตน หากเจ้าหน้าที่ได้พิจารณาเสร็จแล้วก็ยินดี จากนั้นคุณสุณัฐชาก็อภิปรายต่อนะคะว่า การที่คุณเศรษฐาเนี่ยสวมใส่เสื้อสีแดงปาร์ตี้อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล ไม่มีอะไรน่าจะเสียหายและไม่มีอะไรที่น่าอาย เพราะการที่เป็นนักโทษเทวดาชั้น 14 เป็นอะไรที่น่าอายกว่าเยอะ ไง เป็นไงทุกคนคือ ลีลาของพรรคประชาธิปัตย์นี่แบบ คือเก่งนะเก่งเรื่องแบบ เรื่องอะไรอย่างนี้จริงๆเรื่องการผลิตวาทกรรม เรื่องแบบเนี้ยเห็นไหมยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยนะจ๊ะ ได้ด่าทั้งนายกปัจจุบันและอดีตนายกและด่าไหมเน็บอะไรอย่างนี้ ทีนี้คุณสรันทิมสุวรรณสสเลยและรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็ประท้วงค่ะ สิ่งที่ผู้อภิปรายกำลังบอกเนี่ย คือเหตุการณ์ที่มันไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันนึกออกใช่ไหมคะ นายกเนี่ยก็ได้ไปติดตามเหตุที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่ว่านายกไม่สนใจซึ่งแอนยังจำได้เลยนะคะคุณเทพไทยยังเคยโพสต์เฟซบุ๊กชื่นชมนายกเศรษฐาเลยนะว่าอุ้ยนายกเศรษฐานี่คือทันใจมากคือพอเหตุการณ์เกิดปุ๊บก็ลงไปพื้นที่ปั๊บไปให้กำลังใจไปตรวจเยี่ยมพี่น้องประชาชนภาคใต้ที่กำลังประสบปัญหาในเรื่องของน้ำท่วม ซึ่งมันคนละเหตุการณ์กันมันคนละเวลากันแต่เอาภาพมาเปรียบเทียบกันนะเห็นถึงเจตนาไหมคะทุกคน ซึ่งคุณสรันบอกว่าในการอภิปรายงบประมาณเนี่ยอยากให้อยู่ในเรื่องนี้ก็คือหมายถึง ไอ้เรื่องนายก เลี้ยงปีใหม่ ใส่เสื้อแดง กับภาพของน้ำท่วมเอามาเปรียบเทียบกันมันเกี่ยวกับงบประมาณตรงไหน คือมันอภิปรายงบเด้อ บ่ใช่อภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วมันก็คนละเรื่องคนละประเด็นกันนะ คุณสรันบอกเลยว่าไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะไม่จำเป็นต้องมาเสียดสีกัน ย้อนไป10ปี20ปี ซึ่งเดี๋ยวจะมีขยายนะคะว่าย้อนไป10ปี20ปียังไง ถ้าย้อนไปรัฐบาลที่แล้วตนพอเข้าใจได้เพราะเป็นงบที่ต่อกัน ทีนี้คุณชัยชนะเดชเดโชจ้ะสสนครศรีธรรมราชประชาธิปัตย์ลุกขึ้นประท้วงคุณสรันค่ะบอกว่า สิ่งที่ผู้ประท้วงก็คือคุณสรันนะ ได้กล่าวว่าขณะที่ชาวบ้าน3จังหวัดชายแดนใต้เจอน้ำท่วมซึ่งนายกเหมือนลิงได้แก้วกำลังมีความสุขอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลขอถามว่าผู้อภิปรายก็คือคุณสุณัฐชาเนี่ยพูดเท็จตรงไหน และนายกลงพื้นที่ขอให้ไปดูรูปใหม่ ไปที่น้ำลึก อย่าไปที่น้ำตื้น คือประมาณว่าภาพที่คุณสุณัฐชาแกเอามาเป็นภาพที่แบบ ประชาชนนั่งอยู่บนหลังคาแบบน้ำมันท่วมสูงนะคะแต่ว่าที่นายกไปเนี่ยก็คือไม่ได้ไปจุดที่น้ำท่วมสูงขนาดนั้นประมาณนี้ ฉะนั้น อย่ากล่าวเท็จในสภาแห่งนี้ประธานต้องควบคุม ให้ผู้อภิปรายเนี่ยดำเนินการไปด้วยดี ทำให้คุณกิตธัญญาวาจาดีสสอุบลเพื่อไทยก็ลุกขึ้นประท้วงค่ะว่ามีการประท้วงซ้ำซากจึงขออนุญาตว่าขอให้ผู้อภิปรายเนี่ยได้พูดในประเด็นคือเรากำลังว่าด้วยเรื่องของงบประมาณ ไปพูดถึงเรื่องชั้น14เรื่องนายกเลี้ยงปีใหม่อะไรใดๆ เพื่อ อันนี้คือขยายนะแอนขยาย จากนั้น คุณพิเชษฐ์ก็บอกว่า ขอให้ผู้อภิปรายอยู่ในประเด็นทำให้คุณสุณัฐชาได้อภิปรายต่อว่า จากข้อมูลค่าเฉลี่ยต่อหัวที่คนใต้ได้รับงบพัฒนาน้อยที่สุดส่อเค้าลางว่าในงบประมาณปีแรกของคุณเศรษฐาเนี่ยไม่ต่างจากยุครัฐบาลนายใหญ่เพื่อไทยเมื่อหลายสิบปีก่อน เป็นไงคำพูดคำจานะ นายคุณเศรษฐาอาจจะลุกมาแก้ตัวว่าเป็นคนละคนกับผู้นำในอดีตแต่การจัดทำงบในลักษณะนี้ทำให้มั่นใจว่าถึงแม้จะเป็นคนละคนกันแต่พฤติกรรมทอดทิ้งคนใต้ถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรมมาถึงนายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินผ่านร่างพรบงบปี 67ตระกูลเขาก็คนละตระกูลนะคะ ทวีสินกับชินวัตรนะ มันก็ช่าง คิดหาคำช่างสรรช่างประดิษฐ์ประดอยคำพูดนะ ว่าแบบถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรม มาถึงนายกที่ชื่อเศรษฐาเป็นไงทุกคน คือ ยืนหนึ่งจริงนะประชาธิปัตย์ยกนิ้วให้เลยที่สุด ที่สุดแห่งที่สุด ไม่มีใครจะเทียบเทียมได้เอาจริงการเป็นฝ่ายค้าน สมควรให้แกเป็นฝ่ายค้านแบบไปตลอดกาลและนานเทินจริงนะคะทุกคนคือ ยืนหนึ่งจริงเรื่องนี้นะยอมรับเลยนะ ทีนี้ คุณกิตธัญญาที่อยู่เพื่อไทยแกก็เลยลุกขึ้นประท้วงว่าการที่ไม่เข้าในประเด็นอภิปรายมันทำให้เสียเวลานะเธอก็ไม่ได้พูดแบบนี้นะคะ บอกการที่ไม่เข้าในประเด็นอภิปรายเนี่ยทำให้เสียเวลา และต้องขอบคุณที่มีอดีตนายกทักษิณอยู่ในหัวใจตลอดเวลา ก็คือเหน็บเขาคืนนั่นแหละว่าพรรคนี้นี่แบบก้าวไม่พ้นเนาะ ไม่ก้าวข้ามไม่รู้จักก้าวข้ามก้าวไม่พ้นอดีตนายกทักษิณอะไรประมาณนี้คือเหน็บไปอะแบบขอบคุณนะ ที่แบบนายกทักษิณนี่อยู่ในหัวใจตลอดเวลาเลยอะ อภิปรายเรื่องอะไรก็คือต้องวกเข้ามาตลอดอะไรประมาณนี้นี่นะคะ จากนั้นยังไม่จบนะคะทุกคน คุณพิทักษ์เดชเดชเดโช คือคุณชัยชนะลุกขึ้นประท้วงคุณสลันไปแล้วหนึ่งคราวนี้คุณพิทักษ์เดชเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชประชาธิปัตย์ก็ประท้วงประธานนะ ในที่ประชุมบอกว่าประธานต้องควบคุมนะนิดนิดหน่อยหน่อยก็ดูดูกันบ้าง ฟังกันไว้ ไม่เฉียดไม่ฉิวหรอกทูลหัวของบ่าวยังอยู่เหมือนเดิมยังปลอดภัยนะเป็นไงคะทุกคน เยี่ยมเยี่ยมจริง ที่สุด คืออยากจะประดิษฐ์คำได้เก่งแบบเขาบ้างนะไม่รู้จะประดิษฐ์คำว่าอะไรดี ก็เอาเป็นว่าชื่นชมนะคะช่างคิดช่างสรรหาคำพูดคำจานะ คิดเหมือนกันไหมคะเนี่ย ทูลหัวของบ่าวยังอยู่เหมือนเดิมยังปลอดภัย คิดกันได้ยังไงนะเก่งจริง จากนั้นคุณพิเชษฐ์ก็เลยได้ให้ผู้อภิปรายอภิปรายต่อจนจบนะคะเพราะไม่อย่างนั้นก็เดี๋ยวจะมีคำอะไรใดๆออกกันมาอีกเรื่อยๆนะ เป็นเหมาะเป็นฝ่ายค้านไปตลอดนะ ดีสนุกดีนะคะ สนุกกับการเป็น ฝ่ายรัฐบาลเยอะนะทุกคนว่าไหมคะ?